บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน ดูให้ดูวิวทะเล พี่ขอชิมโกโก้หน่อยได้ปะ
กลายเป็น dark แล้ว
อ่ะจริงดิ หนูสั่งเป็น dark เหรอ
ไม่มันเป็นมันเป็นปกติมันจะมีอ่อนอ่อนแล้วก็เป็น dark ขึ้นสูงๆพอใกล้จะหมดแก้วมันจะ
อืม
dark dark ขุ่นๆ
อืม
ไม่ เองต้องเขย่า
นมหมดแล้ว
เหรอ
อ่าแล้วมึงดูดนมหมดทำไมอ่ะ
แล้วตอนนี้เขาขยับ
วันนี้แบบว่าลมแรงมาก คลื่นแบบอย่างนี้เลยเราให้ดู วันนี้แบบว่าคลื่นลมแรงมากเลยค่ะ สุดยอดมาก ทะเลสวนสนนะคะ